คราวนี้หลังจากที่เรายิง ad กันเป็นแล้วนะครับ ทดสอบ ad ก็เป็นแล้วนะครับ ดูผลลัพธ์ได้แล้วรู้จักการปิด ad ที่มันไม่ดี เปิดตัวที่มันดีนะครับ ทดสอบองค์ประกอบต่างๆ หากลุ่มเป้าหมายที่ดีกว่าได้แล้วนะครับ อีกอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้การยิง ad ของเราเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็คือการรู้จักเล่นกับสิ่งที่เรียกว่า Post Page นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่เวลาผมยิง ad ผมจะทำแบบเนี้ยเป็น step เป็นประจำเลยแบบเนี้ยนะครับหนึ่งคือสร้างโฆษณาจากใน Ads Manager ที่เป็นโฆษณาที่เรียกว่า Back Post เนาะเราเราคุยเรื่องนี้กันไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ทดสอบองค์ประกอบอื่นองค์ประกอบต่างๆ เช่น ผมทดสอบเปลี่ยนรูป ผมทดสอบเปลี่ยนเทคทดสอบเปลี่ยนเปลี่ยนสีบ้าง เปลี่ยนแคปชั่นบ้าง เปลี่ยนอะไรบ้าง จนเจอโฆษณาที่เราพอใจนะครับ เจอโฆษณาที่พอใจเสร็จแล้วทำยังไงได้อีกนะครับ ไอโฆษณาเนี้ยมันจะเป็นโฆษณาที่เรียกว่า back post คือเวลาคนเข้ามาส่องหน้าเว็บเขาจะไม่เห็นใช่ป่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือพอเราเจอโฆษณาที่ใช่แล้วนะ เราโพสต์มันลงไปที่หน้าเพจนะครับ publish เรียกว่า publish มันลงไปที่หน้าเพจ เพื่อที่เวลาใครเข้ามาส่องเพจเราเขาก็จะได้เห็นด้วย เราก็จะได้ organic reach หรือว่าการเข้าถึงแบบที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ไปด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับไอไอโพสต์เนี่ยที่ที่เราทดสอบจนเจอจน happy แล้วเนี่ย ปกติผมเวลาผมทำผมก็จะใช้โฆษณาตัวเดิมซ้ำอยู่ช่วงหนึ่งนะครับสาเหตุก็เพราะว่า หนึ่ง คือผมขี้เกียจด้วยนะครับก็กว่าจะ test เจออะไรเนี่ยนะครับก็ใช้มันแต่ว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ engagement มันจะได้เพิ่มขึ้นเยอะๆ แล้วก็มันเหมือนเวลาเราเห็นเห็นโฆษณาเราเล่น Facebook เราเห็น ad อะ ถ้าเราเห็นแบบโหคนคอมเมนต์เยอะจังคนแชร์เยอะจังคนอะไรเยอะจังเราก็อยากดูใช่ป่ะเราก็เป็นทีมส่องคอมเมนต์ใช่ป่ะกดเข้าไปดูคอมเมนต์เออมีคนสนใจสนใจเออไอไอตัวนี้น่าสนใจว่ะคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้น ปกติแล้วผมก็จะใช้ ad ตัวเดิมนี่แหละนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเวลาเราจะดึงใช้ ad ตัวเดิมอ่ะมันต้องทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นพามาดูก่อนว่าอันนี้เป็นหนึ่งในแคมเปญที่ผมทำให้ลูกค้านะครับที่น่าจะให้ดูตัวอย่างไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่าพอผมทดสอบจนเจอตัว ad ที่ดีกว่าเนี่ยผมก็ใช้ ad ตัวเดียว ad ตัวเดียวจริงๆเลยนะตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยนะครับก็ยัด เงินเพิ่มเงินเข้าไปอะไรเข้าไปเริ่มกระจายกลุ่มเป้าหมายไปกลุ่มโน้นกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ad ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ad ตัวนี้เป็น back post อยู่นะครับพอถึงจุดที่ผมโอเค happy แล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ all tools ตรงนี้ แล้วเลื่อนมาล่างสุดจะเจอคำว่า post page นะครับอ่า page post ขอโทษที page post นะครับ page post ปั๊บ เราคลิกมาที่เมนู page post ปั๊บ เราเลือกบัญชีเลือกบัญชีเพจที่เอ่อที่เราต้องการจะใช้งานมัน สมมติอันนี้นะ แล้วเราก็ไปที่อ่ะอันนี้เราจะอยู่ที่ publish post publish post เนี่ยคือเป็นโพสต์ที่ลงไปที่หน้าหน้าเพจแล้วนะครับ schedule post ก็คือโพสต์ที่เหมือนกับว่าเราตั้งเวลาไว้เนาะ ad post อันนี้แหละครับที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับมันไม่ได้โผล่ไปที่หน้าหน้าเอ่อหน้าเพจหน้าหน้าหน้าอะไรนะหน้าเพจใช่นะครับทีนี้เราจะทำยังไงถ้าเราอยากเอ่อ เหมือน publish มันลงไปที่หน้าเพจนะครับเราก็มาคลิกตัวนี้เลยตัวนี้นะจำจำภาพได้ว่าผมคลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วผมก็มาคลิกที่ action แล้วตรงเนี้ยจะมีตัวเลือกว่า publish อยู่ แต่ว่าของผมอ่ะผมไม่สามารถ publish ได้นะ เพราะว่าคือผมไม่ได้เป็นเป็นแอดมินเพจนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเพจผมเองดีกว่า เอาใหม่ ขอเป็นอันนี้แล้วกัน Income in Click Thailand นะครับอ่าแล้วก็สมมุติว่าโพสต์นี้แล้วกัน กด action แล้วกด publish ปุ๊บ มันจะขึ้นไปอยู่ที่หน้าหน้าเพจทันทีนะครับ ทีนี้พอขึ้นมาอยู่หน้าเพจแล้วทำยังไงต่อ พอขึ้นมาหน้าเพจเสร็จปั๊บถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเอาเพจเอาผมจะเอาโพสต์นั้นนะครับ สมมุติว่าเป็นโพสต์นี้ผมก็จะไม่เอาเดี๋ยวสมมติเป็นโพสต์นี้ ผมก็จะคลิกตรงนี้ตรงโพสต์เนี้ยแล้วก็ pin to the top ปักขึ้นไปบนสุดเลย เราอยากให้ใครมาส่องเพจเราอะเห็นโพสต์นี้ก่อนเลย เพราะมันเป็นโพสต์ที่เราพิสูจมาแล้วนี่ เรา test มาแล้ว เราพิสูจน์มาแล้วว่ามันสร้างผลลัพธ์ได้ ถูกไหมครับ ก็ pin มันไว้ข้างบนสุดเลยนะครับ ย้อนกลับมาที่เพจโพสต์นะครับเเวลาที่เราจะสร้าง ad นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ Ad Manager ก่อน สมมุติผมจะสร้าง ad เดี๋ยวนะ ไปที่แคมไปที่บัญชีก่อนนะอ่ะสมมุติผมจะสร้าง ad ผมกด create นะ ผมจะใช้แคมเปญอะไรก็ message แล้วกันคลิกไปนะครับ ทีนี้เวลาที่จะสร้างโฆษณามาที่ new message นี้นะครับ ทีนี้ปุ๊บผมจะใช้โฆษณาตัวเดิมผม use existing post ใช่ปะแล้วผมก็อ่าผมเอ่อคืออันเนี้ยคือผมเพิ่งยิงเอง มันก็เลยเด้งขึ้นมาให้เลยสมมติสมมติว่าไม่ใช่สมมติว่าผมยังไม่ได้เลือกโพสต์ตัวนี้ ผมกด change post หรือกด select post ตัวนี้นะครับ แล้วผมมาที่ ad post ตัวเนี้ยเออไม่มีตัวเลือกที่ผมอยากได้ ไม่มีตัวเลือกที่ผมอยากได้อะทำยังไงดีนะครับเอ่อทำยังไงดี ผมอยากได้ไอไอโพสต์อันเดิมอะผมไม่อยากสร้างอันใหม่ เพราะอยากให้ตัวเอ่อ engagement อะ like share มันเข้ามาอยู่ที่โพสต์นี้โพสต์เดียวถูกปะวิธีการคือให้มากดที่ตรงนี้ enter post แล้ว enter post ไอ ดี ข้างใต้ตรงนี้นะ เวลาที่เราจะเลือกโพสต์ enter post ไอ ดี แล้วเราจะไปเอา post ไอ ดี มาใส่ เอาจากไหนไปที่เพจโพสต์เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวนะตรงตรงนี้แหละครับคือ post ไอ ดี แต่เวลาเรากดปั๊บมันจะมันจะเนี่ยมันจะนี่มันจะขึ้นมาบังเราไม่เป็นไร เรา double click ตรงนี้ให้มันเหมือนกับเนี่ยเป็นไฮไลท์ตรงนี้เราคลิกขวาแล้ว copy แล้วก็เอาโพสต์มาใส่กด submit เข้าไปนะครับ อันนี้มันเป็นคนละเพจกันนะ มันเลยไม่ขึ้น เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวผมทำให้ดูเพจจริงๆแล้วกันเอ่ออันนี้อืมสมมติว่าผมจะเอาอันนี้นะ ผมก็ copy ตัวนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ paste ปึ้ง submit ปึ้ง มาแล้วอ่าก็จะใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็กด publish นะครับ นี่คือเอ่อข้อดีหรือว่าวิธีใช้งานตัว page post นะครับ คือที่ที่เรามาดึงไอตัว post ไอ ดี นะครับ คือที่ที่เรามา publish ad post ที่เป็น back post ให้ลงไปอยู่หน้าเพจนะครับ ก็วิธีการเหล่านี้ครับ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นทดสอบหาโพสต์ที่ดี แล้วก็ใช้โพสต์เนี่ยเดิมซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งสุดท้ายแล้วมันมันไปได้ไม่มากกว่านี้แล้วเออคนมันเห็นเยอะมากแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนนะครับการยิง ad Facebook มันทำให้เราทำงานได้ง่ายมาก แล้วก็แบบคือมันค่อนข้างสบายมากเลยเหมือน Facebook มันทำงานให้เราเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบทหน้าผมจะพาไปดูคอนเซปต์ที่ ปกติผมทำซึ่งคือผม อย่างที่บอกว่าผมเป็นคนยิง ad ที่ค่อนข้างขี้เกียจนะครับ เน้นทำเน้นเหมือนกับว่าทำงานหนักช่วงแรกสั้นๆ แล้วก็ที่เหลือก็จะให้ระบบมันทำงานนะครับ บทหน้าผมจะพาไปรู้จักกับวิธีการยิง ad ที่มันขี้เกียจกว่านั้นอีกนะครับ แต่ว่าเราให้ข้อมูล กับ Facebook นะครับ แล้วก็ให้ Facebook เนี่ยแหละทำงานแทนเรา